สนับสนุนโดย Best Way Bangkok ที่นอนเป่าลมอัตโนมัติ Camp Art ศิลปะแห่งการแคมปิ้ง สายยางต้องโตโยก by TTT Corporation สายยางญี่ปุ่นแท้เกรดพรีเมียม ทนทานปลอดสารพิษ มาตรฐานการผลิตขั้นสูง ทำสวนอย่างมีสไตล์ด้วยเครื่องมือสวนไร้สาย Cat Garden Tools by TTT Corporation ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Camp safari วิถีคนแคมป์รายการที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณ พบเรื่องราวการเดินทางและใช้ชีวิตในวิถีของชาว camper ค้นหา rare item จากทั่วทุกมุมโลก ออกไปใช้ชีวิตในแบบของคุณ
วันนี้มีอะไรน้องเชิญพี่มาเนี่ย
วันนี้จะเป็นงานรวมหัวหน้าเผ่า
เฮ้ย
คือพี่นอนตรงนี้ผมก็นอนตรงนี้
<laughs> เนี่ยที่นอนเจม คุณอย่างคุณต้องใช้
คืออะไรครับ
นี่หนีบหนวดอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เหรอครับ
ถ้าพี่ว่าเต็นท์อันเนี้ยอันดับต้นๆของโลกที่แพงนะ ดี
นี่ถ้าผมแบบอยู่เฟสเฟ่สมัยก่อนนี่พวกมันตกไหม้เลยนะครับ
ผมเคยได้ยินข่าวว่าหลังคาเนี่ยคุณเต็นท์จะแพงที่สุดเท่าไหร่เต็นท์คุณ
ประมาณ2 ล้านครับผมเมนูหมูกระทะราคา 390,000
เราอยู่กันที่ลานกลางเต็นท์ของ James 500 City Camp วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆ มาให้รับชมกันครับ
ครับสวัสดีครับพบกับพี่เอสในรายการ Camp safari วิถีคนแคมป์นะครับวันนี้เพชรก็พามาที่ James 500 City Camp นะครับเพชรเคยมาหนึ่งครั้งนะครับตอนนั้นโอ้โหมาสัมภาษณ์แกนะครับตอนนั้นคนดูหลายล้านวิวเลยนะครับผมก็ไม่รู้แกดังอะไรอ้าวเจอตัวไปเลยพี่เจมส์
สวัสดีครับสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ
โอ้โห สวัสดีครับ พี่เจมส์แนะนำท่านผู้ชมครับ
James 500 City Camp ครับแคมปิ้งในกรุงเทพที่มีวันหยุดน้อยมีเวลาน้อยก็สามารถมาแคมปิ้งได้ครับ
โอ้โหมีคอนเซ็ปต์แบบนี้เลยเหรอ
เอ้ามันต้องแบบยุคนี้ต้องมีวันเส
วันนี้มีอะไรน้องเชิญพี่มาเนี่ย
วันนี้จะเป็นเขาเรียกว่างานรวมหัวหน้าเผ่า
เฮ้ย
แต่ละล็อกแต่ละเต็นท์เนี่ยจะเป็นแบบเหมือนหัวเลยเอาหัวมาเลย
จริงเหรอระดับประเทศเลยเหรอ
ใช่เชิญหัวระดับประเทศมาเลย
เฮ้ยนี่คุณรู้จักขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ไงพี่
โอ้คุณไฮโซอ่ะ วัน
เราก็กราบแทบเท้ามาพี่ๆครับขออนุญาตให้น้องเลี้ยงข้าวหน่อยอะไรเงี้ยคือพี่ๆเขาก็มากันสงสัยพี่เขาหิวข้าวกันแต่ไม่ใช่
จริง เดี๋ยวผมพาไปดูผมว่าเอาอะไรบ้างเมื่อคืนอันนี้ชุดเล็กนะอันนี้ชุดลุยฝน
เมืองร้อน อันนี้ชุดลุยฝนชุดไม่แพงมาก
ไม่แพงมาก
แต่ก็ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
โอเคครับเต็นท์ก่อนเลยเต็นท์นี่คืออะไรพี่
เต็นท์โอกาวาจริงๆเต็นท์นี้นะครับสมัยก่อนเนี่ยแพง แต่สมัยเนี้ยมันถูกลงด้วยค่าเงินญี่ปุ่นอ่ะมันลง
อ่า
ก็ขาดทุนอันนี้ถือว่าเป็นเต็นท์ที่ผมสลับ เอามากางตอนหน้าฝนผมชอบมันเปิดประตูเยอะไง เวลาฝนตกหนักๆไงผมปิดแต่เป็นอุโมงค์
นี่มีพลิกนะครับ
จบเลย นี่เห็นไหม
แล้วคือมันก็นั่งอ้าวแล้วนอนตรงไหนพี่ก็ตรงนี้
นี่ ชีวิตผมอยู่ง่ายอย่างนี้เรียบง่ายพี่เจมส์
อ๋อคือหัวหน้าเผ่าเขานอนพื้นไม่ได้
นอนพื้นไม่ได้
เฮ้ยอ๋อนั่นธรรมท่า
ตะขาบงูผมกลัวตรงเงินตัวทองคุณขึ้นมากินผม
ใช่
ผมก็ต้องนอนบน คุณเคยเห็นป่ะเราอยู่บ้านคฤหาสน์
อ่า
50 ล้าน100 ล้านเขาต้องมีปลายเท้ามีโซฟาผมจัดธีมนี้เลย
โอ้โห
เห็นไหมผมก็นั่งดูวิวเป็นไงอ้าวนี่อย่างนี้
นี่แหละที่เขาเรียกหัวหน้าเผ่าเนี่ยแหละ
เหรอนี่คุณดูผมเนี่ยเห็นไหมแล้วคุณก็นอนเป็นยังไง
มันต้องอย่างนี้
เจมส์นั่งนี่โคตรเท่เลยพี่ดูเนี่ยอันนี้ พี่เอามาให้เจมส์นั่งนี่เก้าอี้
อันนี้นะ เฮ้ยอันนี้ให้คุณด็อกได้ด้วยนะ
เฮ้ยนี่ของเจมส์พี่มาให้เจมส์
คือพี่นอนตรงนี้ผมก็นอนตรงนี้
<laughs> เนี่ยที่นอนเจมส์ <laughs> อันนี้เก้าอี้แต่ค่อยกลาง
และอันนี้ ไอ้ tarp นี่ก็เข้าอ่ะดูดิเป็นลายแบบกาโม่เหมือนกันอ่ะ
ลายทหารลายทหารลายทหารกาโมเห็นไหมน่ารักบ้างน่ารักป่ะเห็นไหมดูเยติ
โอ้โหเยติอันนี้ผมไม่เคยเห็นเลยอ่ะ เฮ้ยโอ้โหนี่แหละเขาเรียกว่าหัวหน้าเผ่าทำไมมันมีสีส้มมีลายทหารขนาดพี่คุมโทนขนาดสติกเกอร์เยติ
ผม เก็บยัง limited เลยดู
อันนี้คือ limited อะครับ
ใช่ limited
เพราะว่ามีลายทหารอะไรอย่างงี้ด้วยสวยสวย
ใช่ นี่ธีมเรือผมยังคุมธีมเรือสีส้มเลย
หน้าอันนี้เข้ากับอันนี้ใช่ไหมโอ้โห
ใช่ผมธีมเรือด้วยผมเอาเรือไปเอง
คือพี่ขนเรือมาใช่ป่ะแบบป๊าบมาเลย
ใช่ขนเรือมา <laughs> อันนี้ยังจัดไม่เสร็จเดี๋ยวเรามาดูอีกทีตอนจัดเต็มๆ
ได้ครับผม
insert ให้ท่านผู้ชมดูแต่วันนี้พี่เจมส์เราต้องไป service น้องๆใครมาแล้วบ้างไปดูไหม
โอเคครับป่ะ
ไป
นี่เป็นไงพี่เผ่าแรกสวัสดีครับพี่ตูนครับ
ไปไง เผาแรกผมมาเมื่อวานอ่ะพี่โต้นแนะนำท่านผู้ชมอ่ะเป็นใครไปไหนอ่ะ
ครับผมตูนแคมป์ซีเคร็ตครับ
โอ้โหคนนี้ขายของหิ้วอย่างเดียวเลยใช่ป่ะ
แค่ชื่อก็บอกแล้ว secret
วันนี้มาตีมอะไรตุน
อันนี้ของผมจะมาแนวสีสันหน่อยนึง
อ่ะเราให้ทายให้เจมส์ทายเท่าไหร่
ในความคิดผมอะผมว่าสัก
ในความคิด
8,000
ให้ทีหนึ่ง
8,000 ไม่พอเอาผมว่า 12,000
ผมว่า12,000นะเฉพาะไอเนี่ยไอแขนพักเนี่ยเกือบ12,000แล้วจะเกินนะ
จริงไหมเนี่ยพี่ไอ้ไม้เนี่ยนะ
นี่ไอไม้แค่แขนพักก็เกินแล้ว
จริงไหมเนี่ยพี่ตูนเอาจริงๆเอาจริงๆ
ประมาณครับเบ็ดเสร็จตัวหนึ่งประมาณ 30,000 กว่าบาท
คือไอ้เก้าอี้หนึ่งตัวอันนี้รวม accessory อะไรของมัน
วันนี้เอาไป 29,000พี่ตูนขายให้ซื้อไหม
นี่แหละครับ เอาเท่าไหร่นะครับ
29,000ให้ลดให้1,000อันนี้ก็แพงนะ
เอาอื่นอีกเอาอื่นอีกพี่แนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
เอางี้เหรอ เอางี้ว่ะน่ารักน่ารักเอาแค่ที่พอคุณอย่างคุณต้องใช้
คืออะไรครับ
นี่หนีบนวดไม่ได้
ไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอ อันนี้เขาไว้ทำอะไรจริงครับ
ไว้คีบเนื้อปิ้งย่างโซโล่
อย่างงี้ปั๊บปั๊บอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
น่ารัก ให้ทายว่าเท่าไหร่
คือถ้าผมบอกราคาไปอันนี้ก็คือถือว่าแพงละ 3,000 ผมว่า
ไม่ถึงอันนี้ไม่ถึง
อันนี้ไม่ถึง
เฮ้ย
อันนี้ไม่ถึงอันนี้ถูกกว่า
อันนี้ประมาณเท่าไหร่
อันนี้ 1,550
เห็นไหมสมัยก่อน 2-3 พันจริงนะ
อันนี้คือที่วางของมันอันนี้คือรวมกัน
ใช่ใช่
เป็นเขียงไว้เวลาหั่นเนื้อเล็กๆน้อยๆ
วางเนื้อเคี้ยว
เอาไว้ ไว้ยำเนื้ออะไรอย่างงี้เฮ้ยแต่ผมชอบนะสี
ฮะ ใช่ใช่น้อง
สีสัน
เนี่ยอย่างเงี้ยเวลาคนเล่นแคมป์ลึกๆเนี่ยเขาเริ่มมีรสนิยมเริ่มมีสไตล์ แล้วต้องมีตังค์ด้วยนะ ไม่ใช่มีรสนิยมอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีตังค์
แต่เจมว่ามันก็เหมือนแบบการขยับ step นะตอนแรกก็เริ่มแบบ
ใช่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 
standard เนอะเหมือน standard แล้ว
เล่นไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวนี้แคมป์จะมีน้องๆอย่างเงี้ยเยอะมากที่เก่งๆเนี่ยถ้าช้าเดือน2 เดือนหรือปีไงพี่ไม่ทันน้องเขาเลยนะ
ของหมดตลาดเลยอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ไม่ทันเทรนเขาอะเขาเปลี่ยนหมด
อัพทุกเดือน
วันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
คุณพี่ตูนนะครับ
สวยมากครับสวยมากครับพี่ตูนครับ
โอ้โหสุดยอด เจมส์นี่เป็นอีกหนึ่งเต็นท์ที่พี่ชอบนี่
นี่
ฮิลิเบิร์ด
อ่านว่าอะไรพี่
ฮิลิเบิร์ด เป็นอีกหนึ่งเต็นท์ที่พี่ชอบนะ
เป็นอีกหนึ่งเต็นท์ที่ผมไม่เคยเห็น
อ้าว นี่เจ้าของนี่
นี
แนะนำตัวชื่ออะไรฮะ
่
สวัสดีครับชื่อบอลครับผม
น้องบอลน้องบอลอันนี้เต็นท์ประเทศอะไร
อันนี้ของเอสโตเนีย
เอสโตเนีย
พี่ก็ไปสรรหานะครับคือมันเป็นแบรนด์จริงจังเลย
ใช่ครับ
ของที่เอสโตเนีย
ถ้าพี่ว่าเต็นท์อันนี้อันดับต้นๆของโลกที่แพงนะ
จริงๆเหรอพี่
ใช่ตัวท็อปมันกี่แสนนะน้อง300,000ก็มีนะ
ใช่ครับ
วันนี้เข้ามาตีมอะไรน้องบอลนะอธิบายให้ฟังหน่อย
ส่วนมากผมก็จะเล่นในแนวแบบสกรีนหลอดประมาณเนี้ยอย่างเช่นโต๊ะก็จะเป็นแบบสกรีน
เล่นวัยรุ่นเนี่ยแบบเขาเล่นลายกราฟิกไง
ครับผม
ปกติจะเห็น paint มันผนังใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เขาเป็นแบบ paint ในเฟอร์นิเจอร์
ครับ
ดูที่เขานั่งดิคุณดูเก้าอี้หลายตังค์นะเนี่ยผมเห็นแต่ละคนจะเป็นลมเห็นเก้าอี้เขาอะ
โอ้โหลาย
เป็นไง
มันไม่ใช่เป็นสกรีนนะครับมันเป็นปั๊มเหมือนแบบ
ปั๊มครับ
ปั๊มเข้าไปในหนังอะ
สังเกตป่ะทุกเต็นท์ต้องมีเยติ กระติกน้ำเยติโอ้โหดูนี่ นี่แค่ก่อฟืนนะเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยก่อฟืนเนี่ย ให้เจมเป็นความรู้เท่าไหร่ครับตัวนี้
เตาเหรอครับ
ใช่
เตาวันนี้มือสองญี่ปุ่นมาก็หมื่นต้นๆ
โอ้โหเจมไม่รวมขานะ
โอ้โห มือสองด้วยนี่โอ้โหนี่ปืนระเบิดี่เมืองเนี่ยโอ้โห
น คุณชอบ ไฟเนี่ยคุณชอบไฟ เนี่ย เห็นนะ โอ้ยปืดเห็นนะ
นี่มันสะใจมากเลยเนี่ย
เห็นป่ะ ดูดิ
นี่ถ้าผมแบบอยู่เฟเฟ่สมัยก่อนนี่พวกมันตกไหม้แล้วนะเนี่ยครับ
<laughs>
ดีนะเลิกทำกันไปก่อน ผมรู้ว่าพี่ร้อนแล้วเข้าไปเย็นๆหน่อย
โอ้โหนี่ไฮโซนะหลัง
เย็นๆเดี๋ยวผมเลี้ยงน้ำพี่
วันนั้นผมเคยได้ยินข่าวว่าหลังคาเนี่ยคุณเต็นท์จะแพงที่สุดเท่าไหร่เต็นท์คุณ
ประมาณ2 ล้านครับโอ้โห
ยอมนี่2 ล้านท่านผู้ชม
2 ล้านนี่โอ้โห
มา โหดมากเต็นท์คุณก็โหดนะ2 ล้านนี่คุณไม่ธรรมดาเนี่ย
เอาล่ะครับเอาเผื่อผมไม่ใช่เป็นหัวหน้าเผ่าบ้างได้ไหมครับ
แต่เต็นท์คุณลายสวยนะมีลายพวกลายทหารเนี่ย
ไม่ใช่ครับเชื้อราครับ
เชื่อล่าเหรอ เฮ้ยโอ้โห่เย็นเฉียบเลยอ่ะ
นี ครับ นั่งเย็นๆนั่งเย็นๆหน่อย
เฮ้ยโอ้โหคุณทำสวยขึ้นอ่ะไหนคุณมีเมนูอะไรแนะนำท่านผู้ชมหน่อยเบิร์ก signature ของคุณเนี่ย signature เลยมา
Signature ชื่อว่าไอ้นี่
อ่ะ
City Camp เป็นรวมของทอดกับรวมของย่างที่คนแคมป์ชอบเนี่ยอยู่ในจานเดียว
อ๋อ มี อ๋อ 1,377
ใช่ครับผม
เออไม่แพงนะจานใหญ่
นี่แล้วก็มีอันนี้สุดฮิตนี่ เข้ามานะครับ เมนูหมูกระทะราคา 390,000พี่น่าจะชอบ
โอ้โห ไม่แพงนะพี่เจมส์ คุณจะบ้าไปเนี่ยจริงๆเหรอ
เนี่ย นี่เอ้าพี่ดูอ่ะพี่ยืนยันกับโซเชียลหน่อยว่าจริงไหม
อ่ะ จริงครับแต่ใครจะกินก็กินผมไม่กินนะครับ
จริงนะ
โอ้โหมันกะขายแล้วรวยเลยเมนูขายดีของคุณเลย
ขายไม่ดีแต่ถ้าขายได้ผมอยู่ได้
ไอเดียคุณดีผมชอบ ท่านผู้ชมครับผมอยากให้ท่านผู้ชมทุกคนมาอุดหนุนน้องนะครับเขาเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ผลักดันเรื่องของแคมปิ้งเนี่ยให้ประสบความสำเร็จนะครับในเมืองเนี่ยใครคิดว่าจะมีอย่างเจมส์ทำตอนนี้ทางรัฐบาลเขากำลังผลักดันเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เรื่องนี้อยู่
จริง
คุณทำไปเถอะเดี๋ยวต้องมีคนสนับสนุนคุณ
พี่สนับสนุนผมสักนิดนึงไหม
ผมให้คุณอยู่แล้วคุณเอากี่ร้อยก็บอกผม
100 ล้าน
ไม่100 บาท ไปเดี๋ยวไปกินอะไรกันไป
โอเคครับ
พี่เจมส์
โอ้พี่เอสสวัสดีครับ
วันนี้ทำอะไรเนี่ย
กวาดใบไม้วันนี้มีจัดงาน
และคุณกวาดคุณดูนี่ใบคุณไม่เคยเปลี่ยนเลยเจ้าของแคมป์ 100 กว่าล้านเนี่ย
เขาบอกเจ้าของแคมป์ต้องขี้งก
โอ้โห
ใช้ให้มันถึงแก่น
นี่โอ้โหเนี่ยดูดิเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่ ผมอุตส่าห์กวาดมาไอ้ไม้กวาดเนี่ยกว่าจะตะล่อมตะล่อมตะล่อมมาไอ้หินแม่งก็กระจายอีก
นี่ วันนี้เอานี่ไปใช้ ทุนแรงกว่าเยอะ
โอ้โห
รุ่นเรานี่รุ่นใหญ่จะต้องใช้อย่างงี้ดูท่อดิโอ้โหดู
นี่ผม ก็
อ่ะลองเล่นดู ผมให้คุณลองเล่นดูเดี๋ยวผมไปก่อนนะ
ได้ครับ โอ้โหดู หมวกยังปลิวอ่ะ
หมวกปิ้วเลย
เดี๋ยวนี้พี่ไม่ต้องพึ่งเอสแล้ว
ฮะ
พี่เป็นกูรูไปแล้ว
โอ้โห
เชื่อไหมว่า1,500เนี่ยยังไม่ได้ไม้ซีกนี้เลยนี่แจ็คมาพี่ชอบ
ถ้า แจ็คลา
ฮะ
แจ็คหมาขายทุเรียนมาเที่ยวที่นี่กี่ครั้ง
วังเซียไหลปิงวันชูที
นี่สิ
อ๋อมา3
ฮะ
วันแล้ว
มา3 วัน
สนับสนุนโดย Camp safari แคมป์ริมน้ำในป่าสนกลางกรุง ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันการจัดงาน สายยางต้องโตโยก by TTT Corporation สายยางญี่ปุ่นแท้เกรดพรีเมียม ทนทานปลอดสารพิษ มาตรฐานการผลิตขั้นสูง ทำสวนอย่างมีสไตล์ด้วยเครื่องมือสวนไร้สาย Cat Garden Tools by TTT Corporation สนับสนุนโดย Camp safari แคมป์ริมน้ำในป่าสนกลางกรุง ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันการจัดงาน สายยางต้องโตโยก by TTT Corporation สายยางญี่ปุ่นแท้เกรดพรีเมียม ทนทานปลอดสารพิษ มาตรฐานการผลิตขั้นสูง ทำสวนอย่างมีสไตล์ด้วยเครื่องมือสวนไร้สาย Cat Garden Tools by TTT Corporation Red Sun สารเร่งลำไยเร่งดอกลูกใหญ่ไซส์ AAA
นี่ให้สายยางวิเศษอันหนึ่ง
มันดียังไงมันดียังไงเนี่ยพี่มันดียังไง
10 เมตรมันจะยืดได้ ยืดได้ถึงเกือบ15 เมตรยืด
แต่มันยืดจริงนะ
คุณดึงดิ นี่ เป็นไง นี่นะต่อปุ๊บสมมติมา10 เมตรไม่พอดึงมันไปอีก ดึงจนหัวก๊อกคุณหักมันยังไม่ขาดเลย
ไอ้นี่ไม่ขาดแต่หัวก๊อก <laughs> ท่อ PVC ผมขาดโอ้โห
จริง หัวก๊อกกระเจง เอางี้ลองอันนี้พี่ให้เรามาฝากของขวัญเดี๋ยวลองมาเล่นกันปะไปดูกัน
ครับ
เขาจะมีหัวต่อ
หัวนี้มาให้
แถมให้ คุณลองเป็นแจ็คเสียบเข้าไป
นี่ก็
ปึ๊บ
ยุคใหม่จริงๆเปิดเลยพี่
เสร็จแล้วคุณเปิด อันนี้ผมไม่ได้ใส่ไขควงนะผมแค่ดันเฉยๆเบาๆเอาคุณฉีดได้แรงป่ะอันนี้นะไม่มีแรงดันของปั๊มนี่น้ำธรรมดามาเนี่ยเจม
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวเดินไปรดน้ำเดินไปกี่เมตรเดินไปดิ โอ้โหโอ้โหดูดิ อีกคุณเดินไปจนลงน้ำมาเลย
เฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็น
เหรอ
เฮ้ยอย่างนี้ป้าชอบเลยพี่ป้าชอบเลย
คุณนี่รักป้าเนี่ย เฮ้ยตัวนี้
ก็ดู
เดี๋ยวเจ้าของเต็นท์ไม่แต่เฮ้ยตัวนี้สวยว่ะตัวนี้น่าจะแพงนะเนี่ย
เอส
จริงเหรออันนี้แพงเหรอ
อ้าวสวัสดีพี่
สวัสดี
เฮ้ยมางานนี้ด้วยนี่เขาเซียน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เขาเป็น
โอ้พี่หลุยนี่พี่หลุยใช่ไหมครับ
เอาโห
ใช่เหรอ
พี่แจ้งไปแล้วว่าพี่เอาเต็นท์มาไง
เฮ้ย
นี่เหรอพี่
โอ้โหเดี๋ยวนี้มาไม่บอกเลย
ก็ใช่ไงเดี๋ยวนี้พี่ไม่ต้องพึ่งเอสแล้ว
ฮะ
พี่เป็นกูรูไปแล้ว
โอ้โหนี่ใช้ของนี้เลยเหรอ
ตอน เอ้าใช่
โอ้โหนี่โคมไฟอะเนี่ยโคมไฟ
เดี๋ยวเอาทีละอย่างโคมไฟนี่โคมไฟเนี่ยมันทีเด็ด
เอาโอ้โห นี่คุณไม่มีจานช้อนเลยมันมาแค่นี้เหรอ
ไม่ต้องเดี๋ยวเราไปอาศัยกินข้างๆเอา
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ก็มีหาถ้วยใบหนึ่งก็เดินแถวๆนี้
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เป็นชาวแคมป์ของจริง
เพราะงานนี้นะครับเขาเอาเฉพาะหัวหน้าเผ่าพี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหัวหน้าเผ่า
เฮ้ยโอ้โหเป็นไงพอดังแล้วเป็นไงเจมส์
เดี๋ยวน้องๆ
อันนี้พี่เอาตัวอะไรบ้างแนะนำเจมหน่อยครับ
โอ้ย หลบๆมาเดี๋ยวขาด
เฮ้ยโอ้โห
โทษครับ
คุณ
โอ
อันนี้กี่บาทเนี่ยพี่เต็นท์
้ยตายแล้ว
อันนี้เต็นท์
เต็นท์อันนี้นะ
เนี่ยเต็นท์นี้
เฉพาะเต็นท์อย่างเดียว
ครับ
ยี่ห้อไม่เคยเห็นเลย
ตัวนี้ 36,000
เฮ้ยยี่ห้อ
ออซิโมครับ
แล้วที่นอนอ่ะ
ที่นอน 18,000
โอ้โหกระเป๋าอ่ะ
กระเป๋านั้นก็แถมมากับเต็นท์อ่ะให้คุณทายว่าโต๊ะตัวนี้ราคาเท่าไหร่
เฮ้ย 1,500
2,000อ่ะผมให้
เชื่อไหมว่า 1,500 เนี่ยยังไม่ได้ไม้ซีกนี้เลย
โอ้โหนี่ไม้อะไรพี่ดมเลย
อันนี้
เจมดมไหมเจมดมไหม โอ้โห
เป็นไม้สังกายนา
เฮ้ย
เฮ้ยไม้อะไรเนี่ย
เป็นไม้ที่อยู่ใน ลุ่มน้ำอเมซอน
เฮ้ยพี่หลุยเล่นขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่เอางี้ว่ะเก้าอี้ที่ผม
พี่หลุยจะซื้อเก้าอี้
พี่ก็ใส่ลึกเหมือน
นั่งนี่
อุ้ยโอซิโม่นี่
กันนะ
เป็น limited
ฮะ limited
ใช่ไหม
limited ตัวนี้ 50,000
โอ้โหนี่คุณ
ตัวนี้ 50,000
ไม่ทำไมรายการดีอะช่วงหลังไม่ถ่าย
เนี่ยผมนั่งหัวจะระแวงละกลัวเขาจะหักเนี่ย
ของพี่ใช่ป่ะ
เอาของพี่ก็แบบคือมาซื้อเขาเลยมาแบบงานนี้มันต้องเต็มที่ไงนี่ทีเด็ดตัวนี้
เฮ้ย
110,000 110,000
มันแพงอะไรพี่
มันแพงอะไรพี่
ฐานเนี่ยธรรมดานี่อยู่ที่ตัวโคมนี่มันจะใช้เป็นแอป มีแอป
แอป
พอเรากดแอปอ่ะ
อะไร แอปอะไร
นี่ไงแอปแอร์มั้ง
โอ้โห
นี่ไงใช้แอปพอกดแอปปุ๊บอันนี้มันจะกลางเป็นหลังคาเป็น tarp เลย
เฮ้ย
อ๋อถึงว่า ทำไมพี่ถึงไม่เอาเท้ามา
ไม่มีครับ ผมเคยเห็นอยู่
ในแบบว่าโซเชียลอ่ะเขาแบบทำให้ดู
ใช่นั่นนะ ไม่ใช่ในโซเชียลในหนังการ์ตูน
โถ่เอ้ยเอาดีๆพี่หลุยเอามีสาระท่านผู้ชมก็ดูมีสาระอยู่
เอาถ้าเอามีสาระคือผมมันไม่ใช่เจ้าของ
โถ่เอ้ยนึกว่าแจ๋วนึกว่าเจ้าของ
เอางี้ไหมจะดูสภาพเจ้าของปะล่ะ
ไหน จริงป่ะเนี่ยอำป่ะเนี่ยนี่พูดอะไรไม่เชื่อ
เอามา น้องเจมาเนี่ยดู
ชื่ออะไรอ่ะแนะนำหน่อย
เจครับผม
ชื่อเจ
ไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่เจ้าของ
ชื่อเจ ทำไม
ว่า
สภาพนี้ไม่ใช่เจ้าของนี่หัวหน้าเผ่าที่ออกมาจากป่าอเมซอน
วิธีเราจะเช็คว่าเจ้าของจริงหรือเปล่าเดี๋ยวพี่จะถามเอาองค์ความรู้เจนี่ยี่ห้ออะไร
อันนี้ไม่ใช่ของผมครับ
เฮ้ยอ้าวไม่ใช่อ้าวพี่หลุยขโมยใครมาอีก
เอาบอกอันนี้ของพี่ไง
อ๋อของพี่
อันนี้ของพี่ที่คน
อันนี้โต๊ะอ่ะ
มันจางได้
โต๊ะยี่ห้ออะไร
ซีบูครับผม
ซีบู
ครับผมตัวไม้เป็นไม้โอ๊ก
โอ้โหไม่โอ๊ก
อันนี้ไม้โอ๊กก็แหละจริงๆก็คือไม้โอ๊ก
เฮ้ยโอ้ย
โอ้ยไม้โอ๊กมา
ขี้นก
นั่งด้วยกันกูไม่โดนเว้ย
เฮ้ยขี้นก เตะก่อนขี้นก
เฮ้ยโชคดีแล้วโชคดี
เฮ้ย
คนมีขี้ใส่ นะ
โอ้โหเต็มเลย
มีนกขี้ใส่
เคเอ้ย
คนแคมป์ไงพี่เป็นหัวหน้าเผ่า
แล้วเต็นท์นี่ของอะไร
โอ้โห
ยี่ห้ออีกที
เดี๋ยว เช็คขี้นกก่อน
ตัวยี่ห้อจริงๆเป็นของทีเต็นท์ครับพี่
อ๋อของทีเต็นท์
แค่ที่มันเป็นสีแดงเพราะว่ามันเป็นงาน collab
อ๋องาน collab
กับของอิซิโมอะไรเงี้ย
อ๋องาน collab อันนี้เป็นคือมีกี่ชิ้น
ในตอนนี้ในไทยน่าจะมี2หลังครับ
โอ้ในไทยมีแค่2หลังเล่นเต็นท์มากี่ปีแล้ว
ประมาณ3 ปีได้ครับพี่
นี่เท่ากับหนึ่งหัวหน้าเผ่า
ครับ
ที่เรามาพูดคุยในตอนนี้นี่คือย่อมๆนะแบบคนเดียวย่อมๆเดี๋ยวจะมีขนาดใหญ่ใหญ่ๆเบิ่มๆอีกหลายที่เลยเดี๋ยวไปเดินดูกันเนาะขอบคุณมากครับน้องขอบคุณ
ใช่ครับ ได้ครับ
ขอบคุณ
เจขอบคุณเจมากครับผมครับ
ครับ พี่หลุย
นี่แจ็คมาพี่ชอบ
ถ้า แจ็คลาแจ็คหมาขายทุเรียนแจ็คลา
ฮะ เอาเหรอ แจ็คลา
อันนี้นะถ้าไม่มาเต็นท์นี้ไม่ได้เพราะสมัยว่า
ทำไมอ่ะ
เป็นหัวหน้าอีกหนึ่งเผ่าที่เบอร์ต้นๆประเทศไทยแคมป์วัน
แคมป์วันใช่ใครอยู่ไหมเนี่ย
ใช่ เฮ้ยไม่มีใครอยู่ไปเฮ้ยพี่หลุย
โอ้ยมาดูของเขาดูของเขา
ไม่มีใครอยู่โอ้โหดูดิ
มีไฟวูบวาบวูบวาบด้วยโอ้โหพี่
โอ้โหนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
โอ้ย
โอ้โหนี่ธีมเขานี่แบบธีมเขาปาร์ตี้เนี่ย
ไง
อันนี้พี่เอ็นแนะนำหน่อยดิครับ มันยังไงมันยี่ห้ออะไรยังไงเท่าไหร่อะไรยังไง
อย่างเงี้ยวันนี้นะธีมเขาเนี่ยเขาจะลุยฝนเป็นอลูมิเนียมหมดเลยไอ้พวกนี้เนี่ยเขาสั่งผลิตนะไม่ได้ว่ามีตังค์แล้วซื้อนะนี่ดูเพื่อนผมมาเชิญเจ้าของหน่อยเชิญเจ้าของหน่อย พี่วิทย์แนะนำท่านผู้ชมก่อนเป็นใครมาจากไหนเนี่ย
พี่วิทย์นะครับจากเจ้าของแคมป์วัน
โอ้โห
สวัสดีครับ
พี่หลุยรู้ป่าวว่าเต็นท์ตรงนี้เท่าไหร่
เต็นท์ตัวนี้เหรอ
แจ็คลาเนี่ย
ประมาณ130,000
เฮ้ยทำไมพี่รู้อ่ะ ทำไมเขาแม่น
ขยับไปนิดนึงครับพี่
อีกนิดหนึ่งเท่าไหร่พี่เท่าไหร่
150,000 150,000
ขยับไปอีกนิดนึงครับพี่
อีกนิดนึงอีก
180,000
มานั่นนะครับ
ประมาณ180,000เกือบ200,000 เต็นท์ตัวนี้
เอาไหมขายวันนี้ขาย200,000
เอาไหมเอาไหมพี่
รอให้มันขาดเดี๋ยวผมขอ รอให้ขาด
พี่เอาไปทำอะไรพอขาดแล้วพี่เอาไปทำอะไร
เอาไปขอไปเอ้าไปทำลานจอดรถได้
โอ้โห
อย่างน้อยจอดมอเตอร์ไซค์สบายๆเลย10 คันอะไรนี้ก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง location เนาะ
ครับใช่ใช่
ที่ว่าหน้าคนใกล้อ่ะคือไม่ต้องเดินทางไกล
คุ้มนะพี่นะ
คุ้มมีปลาให้ตกมีอะไรนะก็ fishing park สบาย
โอ้ปลานี่พี่เมื่อกี้เยอะไม่ไหว
ๆเหรอ
2 นิ้ว
หมายถึงไอ้นี่พี่เอ็นเนี่ยต้องใช้2 นิ้วเลย
ถ้าคุณจะตกใหญ่ๆคุณโยนหมาไปแล้วให้หมาคาบว่ายอยู่ในน้ำ
ไม่ใช่ตัวเฮ่พี่
อันนี้ก็ เป็นหนึ่งตำนานนะของเมืองไทยตอนนี้ครับก็ฝากไว้ด้วยครับแคมป์วันนะครับ
ใช่ ขอบคุณพี่วิทย์มากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ครับ
พี่หลุยผมมาเจอกลุ่มหนึ่งเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติหัวหน้าเผ่าเมืองจีนแต่ว่าผมพูดภาษาจีนไม่ได้ต้องให้พี่หลุยเป็นล่ามแล้วได้ไหมไหนคนไหนเจ้าของหัวหน้าเผ่าเอ้าฮัลโหล สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ภาษาจีนพี่หลุยแปลเป็นจีนคุณแนะนำ
เสียเสียนี่
谢谢谢谢
เสีย
โอ้
อ่า
นี่ฮาวนี่ฮาวนี่ฮาว
อ่า จังเสียอะไรเสียเกียแต่เดี๋ยววะ อันนี้บอกเขาว่า
บอกว่าอะไร
เป็นคนไทย วางเสียอะไรเสีย
มาเที่ยวที่นี่กี่ครั้ง
วางเสียอะไรปีงาวันจูที อ๋อมา3 วันแล้ว
มา3 วัน
มา3 วัน
เอาที่กวางตุ้งหรือกวางอะไรที่กวางตุ้งหรือกวางอะไร
อ๋ออันนี้ไม่ใช่กวางตุ้งอันนี้ขึ้นช่าย เขาพูดไทยได้
ปะโถแล้วไม่บอก
พูดไทยได้นิดหน่อย
แนะนำท่านผู้ชมหน่อยชื่อคุณอะไรเนี่ย
ชื่อโจครับ
ชื่อโจ
โอ้โหนี่พูดไทยชัดนะพี่หลุยพาไปแนะนำดิแบบเขากำลังกินเนี่ยเขากินอาหารอะไรกันพี่หลุยดิ feel แบบ
อันนี้เป็นอะไรครับ
ขาหมู
ขาหมู เริ่มพูดชัดอีกคนแล้ว
ขาหมู
เป็นขาหมูแต่ใช้ผัดอันนี้ถือว่าบ้านเราไม่ใช่เป็นอาหารจีน
ชิมพี่หลุยชิม
ชิมหน่อยไหมครับ
ชิมจริงเหรอ
ชิม
ชิม
เล็กๆก็ได้ครับ นี่เลยนี่เลยนี่เขาเรียกถ้าบ้านเราเรียกคากิ อย่างนี้เรียกคากิ
ให้เจมหากระดูกให้เจม
กระดูกกินไหมลองดู
เป็นไงพี่หลุยรสชาติ
ก็คือขาหมูแต่เขามีเหมือนจะใส่พริกหม่าล่า ใส่พริกหม่าล่าด้วย กูดอร่อยมาก
นี่เขาอยู่เมืองไทยสวยไหมประเทศไทยเราสวยไหม สวย ก็ฝากประชาสัมพันธ์ให้ ประเทศจีนนะครับมาเที่ยว นะครับเศรษฐกิจได้ดีขึ้น พี่หลุย
ครับ
จากที่เมื่อกี้จะโดนพายุเข้านะครับไป1 ชั่วโมง คนที่กางเต็นท์ก็ยังอยู่แต่พี่เจมส์เนี่ยมีเซอร์ไพรส์วันนี้
เซอร์ไพรส์อะไรครับ
พี่ดูพี่เจมส์ทำอาหารเนี่ยเป็นกิมมิคน่ารักของเขาพี่เจมส์นี้เป็นทำอะไรเดี๋ยวนี้
คนแคมป์ก็ต้องแบบ เปิดไฟเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวไม่ใช่
นี่ก็ต้องไปเรียกไอ้อ่างมา
ไม่ใช่ก็คือคนแคมป์ก็ต้องบาร์บีคิวใช่ไหมครับเดี๋ยววันนี้เราจะให้พี่ๆ VIP ที่แบบอุตส่าห์มาหาน้องใช่ป่ะหัวหน้าเผ่าแล้วเนี่ยเราจะให้พี่ๆเขาปาร์ตี้บาร์บีคิวกันเราก็จะมีบาร์บีคิวนู่นนี่นั่นให้พี่ๆเขาย่างมีมัสเมลโล่ให้ย่างอันนี้ขนมปังกระเทียมเอาไว้ย่างกินคู่กับบาร์บีคิวก็จะอร่อยแน่นอนครับพี่
สำหรับวันนี้นะครับแคมป์ซาฟารีวิถีคนแคมป์ของเราก็ต้องลากันไปก่อน
ครับเดี๋ยวพบกันในที่หน้านะครับ
สวัสดีครับ
เป็นเจ้าของแบรนด์ Urban Forest ค่ะ
เพื่อนๆ พี่ๆนะที่ดูรายการอยู่ วันนี้เขาคือเจ้าของแบรนด์เขาเรียกว่าเป็น tarp แบรนด์เนี้ยเขาทำมากี่ปีแล้วครับ
tarp ของเขามีความแตกต่าง
ราคาเปิดตัวที่เกาหลีประมาณเท่าไหร่ครับ สมัยก่อน
ประมาณ1.2 ล้านค่ะ
เขาทำมา collab กับญี่ปุ่นนะครับ
มีแค่ตัวลูก50
50 ตัวเหมือนกับตัวเมื่อกี้50 ชิ้น
ไอสัญลักษณ์ตัวนี้คือกันไฟครับ
ที่กันไฟก็คือเวลาเราเผาเล่นฟืนเฟิร์นมันปลิวสะเก็ดมาไม่เป็นไร
ใช่
ลองไหม ลองไหม
เพื่อ
ติดตามได้ในรายการ Camp safari วิถีคนแคมป์ทุกวันอาทิตย์ เวลาใหม่ 16:10 น.ทางช่อง Top News สนับสนุนโดย สายยางต้องโตโยก by TTT Corporation สายยางญี่ปุ่นแท้เกรดพรีเมียม ทนทานปลอดสารพิษ มาตรฐานการผลิตขั้นสูง ทำสวนอย่างมีสไตล์ด้วยเครื่องมือสวนไร้สาย Cat Garden Tools by TTT Corporation
อันนี้คือไม่ปกติคนทั่วไป โอ้เป็นคนปกติป่ะครับเนี่ย
ปกติ
อ๋อโอเคครับ
เอาไง
แล้วพี่อ่ะ
พี่พูดก่อน
เอาไม่ต้องเอาอะไรกินหรอกแล้วก็มาใส่เขากิน
อันนี้กลิ่นหมาล่านะเช็คของนะเวลาไปไหนของจะไม่ค่อยครบ พี่เจมส์จะติดไป ให้สองชิ้นแล้ว
โอ้ย